พาดหัวข่าววันนี้ ข่าวดีรอบดึก รมว.คลังสั่งช่วยเหลือเงินเยียวยาโควิด -19 กลุ่มตกหล่นอีก 9 ล้านคน มีใครบ้างมาดูกันครับ โครงการก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกันโครงการใหม่ นายอุตตมะสาวนายนรมว.คลังสั่งการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด -19 กลุ่มตกหล่น 9 ล้านคนชี้เงินเยียวยา 5,000 จ่ายสำเร็จ 15 ล้านคน วันที่ 5 มิถุนายน 2563 สำนักข่าวไทยรายงานว่านายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังเตรียมช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด -19 รอบสุดท้ายไม่เกิน 9 ล้านคนโดยเป็นกลุ่มที่ตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆซึ่งแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มได้แก่ 1. กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตรวจสอบแล้วเหลือ 1.2 ล้านคน 2 กลุ่มผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านคนโดยตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วเหลือ 300,000 คน 3 กลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการและผู้สูงอายุซึ่งผ่านความเห็นชอบครม.แล้ว 13 ล้านคนโดยผ่านการตรวจสอบเหลือ 7 ล้านคนกลุ่ม 4 ประกันสังคมอีก 66,000 คนที่จ่ายประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือนซึ่งยังไม่ได้รับความช่วยเหลือตามสิทธิประกันสังคมครับ นายธนกรกล่าวต่ออีกว่านายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสั่งการให้เร่งช่วยเหลือแล้วโดยจะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้1 ล้านล้านบาทก่อนจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไปอย่างไรก็ตามในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วมีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ 15.1 ล้านคนจ่ายเงินไปแล้ว 15 ล้านคน ส่วนการรับเรื่องร้องเรียนหน้ากระทรวงการคลังและสาขาแบงก์รัฐ 860,000 คนโดยนำมาคัดกรองแล้ว100,000 คนพบว่าเป็นผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนและตกหล่นกว่า 6,400 คนที่เหลือได้รับการช่วยเหลือไปแล้วในกลุ่มต่างๆและในจำนวนนี้ไม่เข้าเกณฑ์ 12,000 คนโดยส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มเปราะบางและตกหล่น 9 ล้านคน ทั้งนี้เมื่อการเยียวยาเสร็จก็จะเข้าสู่การฟื้นฟูต่อไปซึ่งทางกระทรวงการคลังได้เดินหน้าไปแล้วผ่านโครงการก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกัน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักข่าวกระปุก .com ครับ